สวัสดีครับ พบกับผม TV Game เจ็ดสิบหก นะ วันนี้เราก็จะมารีวิว TV spot ตัวใหม่อีกแล้วเนาะซึ่งมันมีฉากใหม่เพิ่มขึ้นมาคือมันก็เป็นฉากที่ขยายฉากเก่าๆอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็มีฉากใหม่ๆเพิ่มมาด้วยนะช็อตนึงแต่ก็ไม่เชิงว่า spoil หรอกเพราะว่าเขาปกปิดความลับพอสมควรนะครับ นะ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับผม เชิญครับ เดินมาแล้ว
I made a promise to protect her.
โอ้โห นี่ต้นไม้
He did the same.
เพียงไปครับ เฮ้ย
It's Godzilla.
โอ้ โอ้โห ก็จิหมี
We need Kong.
นี่ทำอะไรคองว่าแหวนคองมาเหรอ <laughs> ช็อตเดิมเลย โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำการเจาะตัวอย่างกันเลยนะ ก็ปล่อยมาเร็วๆ โอเค เรามาดูกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะเจาะละเอียดเลยนะ ก็จะเป็นช็อตเดิมนะ แต่มีช็อตใหม่เพิ่มขึ้นมา ช็อตนี้ดูเหมือนคองแกเอาต้นอะไรสักอย่างนะลูดใบออก แล้วเธอก็เอานั่นลง แล้วเธอแล้วคองก็ขว้างออกไปนะ แล้วมันก็ไปชนเหมือนกำแพงเกาะอะไรสักอย่าง ซึ่ง ราวกับว่า บนเกาะเนี่ยเริ่มมีสัญญาณอะไรประหลาดประหลาดที่ทำให้ เหมือนแบบว่าอะไรมันขว้างออกนอกเกาะไม่ได้เลย แล้วเหมือนมันไปชนอะไรสักอย่าง แล้วคองแกก็คำรามนะ อันนี้เหมือนจะเป็นฐานทัพลับที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นของโมนาร์หรือของเอเปกซ์นะครับผม แล้วเขาก็พูดเดิมแล้วเป็นฉากก็จิหมีทำลายเมืองเหมือนเดิมครับ และช็อตนี้ฮะผมยอมรับว่า ซี จี ไอ ภาคนี้ดูสวยมากนะฮะ ผมบอกเลย เพราะอะไรรู้ไหมฮะ สังเกตว่าใน Godzilla สองพันสิบสี่ ที่เป็นตอนกลางวันมันก็ดูสวยนะ แต่พอมาภาค King of the Monster ดูเหมือนเกมนะ ดูเหมือนไม่ค่อยสวย แถมยังมีฝุ่นมากลบอีกนะ ภาค สองพันสิบสี่ รู้สึกจะมีแค่ควัน แต่พอภาค สองพันสิบเก้า นี่รู้สึกว่าจะมีฝุ่น แต่ภาคนี้ฮะฝุ่นไม่เห็นเลยนะครับผม ไม่มีฝุ่นเลยและ ซี จี ไอ มันดูเนียนมาก ทั้งๆที่เป็นตอนที่ Godzilla โผล่กลางวันนะเนี่ย และเกล็ด Godzilla ดูสมจริงขึ้นเยอะครับ ผมก็ว่าเออ นี่แหละสิ่งที่ผมอยากเห็นเนี่ย ฮอลลีวูดมันทำได้เนี่ย เออ เนี่ยทำให้เห็นดิ เออ แล้วก็เป็นช็อตเดิมๆนะ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูช็อตเมื่อกี้ใหม่ ช็อตนี้ดูเหมือนว่า พวกเขาจะยืนมุงดูอะไรสักอย่าง ไม่แน่ใจว่า ก็อตกับคองมันตีกันหรือเปล่าเลยต้องมามุงดูนะ ก็เราจะเห็นหน้าตาชัดๆนะ ก็มีอ่าน้องเมดิสันรัสเซลก็อย่างเมดิสันรัสเซลของมิลลี่บ๊อบบี้บราวน์ตัวละคร ผิวดำตัวใหญ่ๆนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาชื่ออะไรนะฮะ แล้วก็ พี่พี่แว่นเพื่อนของเออผมก็ลืมชื่อทุกทีเลย นะฮะพี่ผมก็เรียกพี่แว่นนะฮะเพื่อนซีของเมดิสันนะฮะแล้วก็ดรมาร์ครัสเซลพ่อของเธอเนาะ โอเคเราไปต่อครับก็เป็นช็อตที่ก็อตจิหมีทำลายเมืองและช็อตนี้ฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมย้อนให้ดูใหม่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับ เนี่ยครับช็อตนี้ฮะ ผมสังเกตว่าเหมือนคองแกโดนจับอยู่อ่ะโดยเหมือนใช้ถุงกระสอบอะไรสักอย่างแล้วแขวนคองอ่ะเฮ้ย มันคารวะไอ้คิงคองหนึ่งเก้าหกสองไอ้คิงคอง versus ก็อดซิลล่าหนึ่งเก้าหกสองชัดๆเลยอ่ะฉากที่คิงคองโดนห้อยลูกโป่งอ่ะ เออเฮ้ยมันเหมือนเลยนะฮะเมื่อกี้ถ้าดูดีๆนะฮะโอเคเราไปดูกันต่อครับ แล้วช็อตนี้ฉากเหมือนคองแกกระโดดข้ามเรือมาเว้ย ปึ๊บเหยียบเรือแล้วก็ผลักก๊อตลงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมชอบ เนี่ยน้องแกเป็นอะไรนะทำท่าทุบหน้าอกเหมือนคองแล้วคองก็ทุบหน้าอกเหมือนกันฮะ <laughs> ผมตลกอ่ะ <laughs> แล้วคองก็ทุบหน้าอกไปมาแล้วก็คำรามใส่หน้ากันเหมือนเดิมครับผม จบครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับช็อตใหม่ๆที่ปล่อยออกมานะครับ เขาก็กำลังเขาก็แบบกำลังกลบความลับได้ดีพอสมควรนะครับผมก็ถือว่าทำดีกว่าภาค King of the Monster เนาะ เขาเก็บความลับได้ดีมากๆนะไม่ spoil อะไรออกมาเยอะนอกจากการขยายฉากใหม่นะครับ ถึงจะปล่อยมาเยอะแต่ก็เออมันโอเคอ่ะภาคเนี้ยผมชื่นชมเลยนะครับกราฟิกมันดูสวยขึ้นและดีขึ้นกว่าสองภาคสามภาคแรกเยอะนะฮะ นะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันนะครับยี่สิบห้ามีนานี้นะฮะเตรียมไปดูที่โรงภาพยนตร์ได้เลยนะครับผม นะครับสำหรับนี้คลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ นะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ